สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมากราบไหว้ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ เขาเรียกว่าวัดใหญ่นะครับ วัดที่มีพระพุทธรูปที่ สวยงามมากๆนะครับ เอาง่ายๆคือสวยงามที่สุดในประเทศไทยเลยแหละนะครับ ก็ยังมีพระรายล้อม วิหารนะครับ เพราะว่าวัดตรงนี้ เป็นวัดที่มีประวัติยาวนาน ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ มีสถาปัตยศิลปกรรมประติมากรรมที่งดงามมากๆครับทุกคน ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ก็ต้องมา กราบ ไหว้นะครับ ที่ ทุกคนต้องมาขอพรนะครับ แล้วก็จะมีพระเหลือให้เรากราบไหว้ขอพรด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณหนึ่งได้มีโอกาสได้มาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็เลย แวะมาเที่ยววัดพระศรีรัตน มหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัด พิษณุโลกนะครับ ด้านหลังของคุณหนึ่งเอง เดี๋ยวเราดูบรรยากาศข้างในว่า จะงดงามขนาดไหนนะครับ ไปดูนะครับ
เดี๋ยวพูดชินแรกนะครับวันนี้ บรรยากาศวัดนะฮะ อันนี้บรรยากาศตรงตรงหน้าวิหารนะครับ ตรงนี้นะครับ พระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะทุกคน ก่อนอื่นต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับทุกคน ถอดรองเท้าก่อน นี่ อ๋อ การแต่งกายก็ต้อง แต่งกายที่ถูกต้องด้วยนะครับ
บริการถ่ายรูปให้ครับ
ห้ามถ่ายรูป อ๋อ ห้ามถ่ายขวางประตู โอ้ทุกคน สวยงดงามมากครับ โอ้โห งดงามมากๆครับ
เวลาสแกนนะฮะ เอ่อ สแกนได้นะคน ใครยังไม่จากนะ เดินจากตู้ก็ได้ สแกนก็ได้นะ ตอนนี้เรามาดู ภาพวาด นะครับ ใน พระวิหารตัวนี้นะครับ อืม ภาพสวยมากครับ อืม อืม นี่ทางเดินไป ไหว้พระศรีศาสดานะครับ อืม เดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุตรงนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวพระธาตุตรงนี้ครับ ก็มีพรมปูให้เราเดิน ตามทางนี้นะครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็มาไหว้ พระสังกัจจายนะครับ แล้วก็ วิหารพระศรีศาสดานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดิน ไป ที่ตรงจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ผมผ้าปิดทอง อ๋อ เดี๋ยวเราเดินตามนี้เลยนะคน นะครับ ก็จะมี พระ นะพระรูปนะครับ รอบๆนี่เลย โอ้โห นี่สร้างเมื่อแปะบูรณะนะครับ เมื่อ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระชาญเวชกิจ เดี๋ยวเราไปดูครับต่อครับ เราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคน นะ นี่ยังจะเป็น พระเก่า เก่าแก่นะครับ แต่ปิดไว้นะครับ น่าเป็นพระที่อยู่ พระธาตุหรือวัดนะครับน่าจะบูรณะนะครับก็เลยมาเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ อืม พระพุทธรูปเยอะมากเลยครับ นี่ก็เป็นทางออกนะครับ นี่เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร น่าเป็นวัดเก่านะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เป็นบุญตาของนะคุณหนึ่งเองนะครับนะซึ่ง ไม่เคยมาวัดนี้เลยนะครับ นี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่คุณหนึ่งได้ มากราบไหว้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีพระ หลาย องค์มากๆเลยนะครับ อืม อ่าอันนี้พระพุทธชินราชนะครับ อืม เออพระพุทธชินสีห์นะครับ หลังจากเรากราบไหว้เสร็จนะครับ เราก็จะมาเดิน ในรอบวิหารตรงนี้นะครับ ผมว่าเป็นการวาง เขาเรียกว่าวางผังที่ดีมากเลยนะครับ เวลาศรัทธาเนี่ยมากราบไหว้นะครับ ก็เดินรอบวัดนะไหว้พระ นะครับ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะทุกคน หนึ่งรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ พระหลายๆองค์ก็ คณะจิตศรัทธานะครับก็จะ สร้างอุทิศให้ นะครับพ่อแม่หรือ ถวายนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ นี่ครับ พระธาตุตรงนี้ ก็ หมดทุกมุมแล้วนะฮะ ตรงข้างนอกจะมีบูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองตามศรัทธานะครับ ก็จะมา จุดธูปตรงโน้นแล้วมากราบไหว้ตรงนี้นะครับ นะ มากราบไหว้ตรงนี้นะครับ ตรงใต้ต้นโพทั้งสองต้นตรงนี้นะครับ ก็จะมี พระเหลือนะครับพระเหลือตรงนี้นะครับที่ ศรัทธามากราบไหว้กันนะครับ นะเป็นพระเหลือ พระศรีสันตปฏิมานะครับ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ นี่ครับบูชาครับ พระเหลือ นี่ข้างในนะครับ พระเหลือ ที่ เราชนได้กลับมาไหว้กันนะ ข้างในครับ คนหนึ่งก็กราบไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีให้เราได้กราบไหว้หลากหลาย หลากหลายองค์เลยนะครับ นะถ้า ใครที่มาพิษณุโลกนะก็ มากราบไหว้ที่วัดพระศรีรัตน มหาธาตุวรมหาวิหารตรงนี้ได้นะครับ มีพระพุทธรูปพระ หลากหลายองค์นะครับ แต่มีพระเหลือมีพระ เยอะมากนะครับก็มากราบไหว้กันขอพรกันได้นะครับ ส่วนนี้เป็นโซนด้าน ลานรถจอดนะครับทุกคน ก็จะมี วิหารนะครับ ที่เราเดินไปโซนข้างหลังนะครับ ศูนย์ สินค้านะครับ เป็นของฝากนะครับทุกคน สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว กราบไหว้ นะครับ นี่ครับ อาคารสินค้าตรงนี้ครับ ที่มีหลากหลายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ โอ้โห อาคารใหญ่มากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับทุกคน อ๋อ นี่มีหลากหลายมากเลย อืม ยาวถึงนู่นเลยฮะ สินค้า อ๋อ สินค้าเยอะมาก อืม มีเยอะเนาะ เออ ดูฮะ มาเลือกซื้อได้นะคนของฝากนะครับ สองโมจิครับ